โอ้ย ระวัง ระวัง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับ โอ้โห ต้องระวังเลย สวัสดีครับ เอาไม้มาช่วยเหยียบนะครับ สองแรงแข็งขันครับพี่น้อง พร้อมที่จะดึงคันเจ้าคันนั้นนี่ มันไม่ขยับ ขยับตัวไม่ได้ครับคันนั้น เอา มาลองดูครับ เอาไม้มารองเหยียบแล้วฮะ ทั้งสองคันครับ ส้มลายครับ ส้มลายแล้วก็ส้มซาน ลูซานครับ ลูซาน เอา โอ้ ดูครับ เอาฐานมาเหยียบแล้ว จะขยับตัวได้ไหม โอ้ ดูครับ มันจะกระดิกตัวได้ไหม ไม่กระดิกเลยฮะ โคลนมันดูดครับ โคลนมันดูด โอ้ อันนี้ขนาดสองแรงแข็งขันนะครับ ขนาด 200 ทั้งนั้นนะ โอ้ มาไหม กระดิกไหม กระดิกตัวไหม ป่าชาติลากไปทำไมนะ ป่าชาติลากสลิงไปทำไม บรรยากาศก็อึมครึมครับ กลัวฝนจะตกมาอีกนะฮะ ถ้าตกมาอีกนี่แย่มากนะครับ บรรยากาศดูครับ มืดตึ๊บเลยครับ ท้องฟ้า โอ้ ต้องเอาปุ้งกี งัดปุ้งกีขึ้น งัดปุงกีขึ้น โอ้ โอ้ ดูครับ เอา มาไหม มาไหม ไม่เคลื่อนเลยอะพี่น้อง โอ้ โอ้ เจ้าดูซาน โอ้ ส้มลายก็พอส้มลายครับ โอ้ เอา เออ โอ้ ขยับตัวได้บ้างไหมครับ มันไม่เคลื่อนตัวให้เลยนะฮะ มันไม่เคลื่อนตัวให้เลย โอ้ โอ้ ตูดลอยครับพี่น้อง เจ้าส้มลายเนี่ยตูดลอยเลยครับ โอ้ ไม่ไหวแล้วฮะ ไม่ขยับเลยครับ ทำยังไงดี เนื่องจากโคลนมันดูดนะครับ คันนู้นอ่ะ มันจอดไว้ทั้งคืนนะครับ โคลนมันดูด แต่ว่าจะดึงให้มันขยับตัวนะครับ ดึงให้มันขยับตัวให้ได้นะ ไม่รู้ว่ามันขยับตัวไหม ระวังแท็กหลุดเองครับลูกพี่ คันนี้ต้องระวังแท็กหลุดนะครับ เอาไง เอายังไงดี คนขับคนนี้ลงมาแล้ว หรือว่าจะต้องเอาไม้ไปยัดลงไหม หรือยังไง อ่ะ รอดูครับพี่น้อง รอดู จารย์ชูจะทำยังไง พยายามดึงแล้วมันไม่ขึ้นนะครับ ใช้รถแมคโครสองคันนะ ดึงไม่ขึ้นครับ คันนู้นมีขยับบ้างไหมคันนู้น ไม่มีขยับเลยครับ ขยับมานิดเดียวครับ เพราะว่าแท็กมันขวางอยู่ครับ แท็กมันขวาง แท็กมันจะหันหน้ามาฝั่งนี้ครับ มาหาฝั่งนี้ แต่ว่า มันติดเครื่องไม่ได้แท็กมันเลยขวางก็จะเอาดินตรงนั้นออก จานชูต้องเอาดินตรงนั้นออก โอ้ ลุยครับ ต้องขุดให้ต่ำลงครับ โอ้เจ้าส้มลายนี่ท่อหายใจนี่ออกแรงเหมือนกันนะ ดูครับ แต่ว่ามันมาอยู่ครับมันมานิดเดียวครับ มาอยู่แต่ว่าถ้า ติดเครื่องได้นี่ช่วยกันนี่ผมว่า ก็จะดีขึ้นครับ จานชูต้องโกยตรงนั้นให้ต่ำลงนะ เพื่อที่จะดึงให้มันขยับตัวให้ได้นะครับ ตรงนี้เป็นน้ำหมดเลยนะ อยู่ตั้งแต่เมื่อคืน ตรงนี้ก็เหมือนจะจมแล้วเนี่ย ที่ยืนที่จะดึงก็ต้อง มันเละไปหมดแล้วมันน่วมไปหมดแล้วครับย่ำนังเล่นตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ ไม่ขึ้นนะฮะขึ้นคันเดียวครับ คันนี้ก็จมนะครับคันนี้เนี่ยคันนี้ เนี่ย คันนี้จมเอาขึ้นได้แต่เมื่อวานนะครับแต่เมื่อคืนนะ คันนี้นี่ไม่ไหวครับขึ้นไม่ได้ฮะ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ